สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก้าวพาเพื่อนๆทุกท่านนะคะ จริงๆอะสถานที่ตรงเนี้ยก้าวอยากพาเพื่อนๆมาตั้งนานแล้วนะ เพราะว่าเออหลายคนก็ยังไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ เพราะว่าบางคนก็ไม่รู้จักเนาะว่าสถานที่ตรงเนี้ยมาอยู่ที่ไหนเนาะ วันนี้ก้าวพาเพื่อนๆมาที่ประตูช่องกุดนะคะ ประตูช่องกุดในอยุธยาเนี่ย เอ่อ ในอยุธยามีประตูช่องกุดทั้งหมด หกสิบเอ็ด ประตูนะ ซึ่งจะอยู่รอบกำแพงเมืองทั้งสี่ทิศนะคะ อยู่รอบกำแพงเมืองทั้งสี่ทิศเป็นประตูเข้าออกนะคะ เดินเข้าเดินออกเป็นประตูช่องกุดที่เจาะตามกำแพงเมืองอะเนาะ หกสิบเอ็ด ประตู แล้วปัจจุบันเนี้ยเหลือแค่ประตูเดียวนะคะ เหลือแค่ประตูเดียวที่สมบูรณ์ที่สุด นอกนั้นก็ไม่เหลืออะไรแล้วเนาะ กำแพงเมืองกำแพงเมืองก็ไม่มีแล้ว ก็เหลือแค่ประตูช่องกุด ช่องกุดอันเนี้ยแค่หนึ่งประตูหนึ่งในหกสิบเอ็ดประตูนะคะ ที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ เอ่อที่นี่ อยู่ที่โรงเรียนหอรัตนชัยเนาะที่อยุธยา เสียงอาจจะเจียวจ้าวนิดนึงนะ เพราะว่า เพราะว่าเอ่อช่องกุดตัวนี้ เอ่อประตูช่องกุดเนี่ยอยู่ในบริเวณโรงเรียนหอรัตนชัยเนาะจะได้ยินเสียงเด็กๆอะค่ะ นี่อยู่ในโรงเรียนนะ อยู่ในโรงเรียนนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อยู่ในโรงเรียนถ้าเพื่อนๆมาเนี่ย เพื่อนๆต้องมา ที่ วัดหอรัตนชัย หรือบางคนเขาเรียกว่าวัดจีนเนาะ เข้ามาในโรงเรียนนะคะ แล้วก็ถามถามเข้ามาก็ได้ว่าประตูช่องกุดอยู่ตรงไหนแต่เขาก็จะชี้นะคะ มาไม่ยากมาไม่ยากขอให้หาเอ่อ หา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 วัดให้เจอ หาวัดให้เจอเนาะวัดหอรัตนชัยให้เจอ แล้วก็ถามเข้ามาว่าประตูช่องกุดอยู่ไหน แล้วเขาก็แนะนำมาเองนะคะ เดี๋ยว ก้าวพาเพื่อนๆ ไปดูแล้วกันเนาะว่าประตูช่องกุดนี่มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ค่ะ ขออนุญาตกลับกล้องเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวก้าวพาเพื่อนๆมาด้านหน้าก่อนละกันเนาะตรงประตูช่องกุดนะ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนเนาะจะเห็นนักเรียนนะคะ จะเห็นนักเรียน นะคะ นี่ค่ะ บริเวณประตูช่องกุดปัจจุบันเหลือแค่นี้นะ เหลือแค่นี้นะคะ เหลือแค่นี้นะคะ ที่เห็นนะคะ เหลือแค่นี้เองประตูช่องกุดนะคะหนึ่งในหกสิบเอ็ดประตูนะคะ ที่เหลืออยู่นะคะ เหลือแค่หนึ่งเดียวนะคะ ปัจจุบันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นประตูที่สมบูรณ์ที่สุดสมัยก่อนก็ใช้เข้าออกอะค่ะ ประตูช่องกุดเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีรอบกำแพงเมืองเลยนะ รอบกำแพงเมืองเลยนะคะว่า ทั้งสี่ทิศเลยนะคะ สำหรับความกว้างนะคะ ความกว้างของประตูช่องกุดเนี่ยอยู่ที่สอง สองเมตรนะคะ อยู่ที่ประมาณสองเมตรนะคะ ความกว้างจากนี้จนถึงนี้คือประมาณสองเมตร ส่วนสูงประมาณ สองจุดห้า เมตรนะคะ หรือสองเมตรห้าสิบเซนนะคะ ส่วนความหนาเนี่ยจริงๆใครอยากรู้ว่ากำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยาเนี่ยความหนาเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถวัดจากประตูช่องกุดได้เลยนะ เพราะไอ้นี้จะ จะจะหลดกำแพงด้านนอกแล้วก็จนถึงกำแพงด้านในนะคะ ก้าวตีนะประมาณหนาประมาณสามเมตรอะกำแพงอะนะอันนี้จะเป็นอิฐเก่านะคะ อิฐเก่าแล้วก็จะมีก่ออิฐใหม่เสริมนะคะ เนี่ยค่ะประตูช่องกุดหลายคนไม่รู้จักนะคะหลายคนไม่รู้จัก ก็ยังเหลืออยู่นะคะเหลือแค่หนึ่งเดียวนะในอยุธยาประตูช่องกุดนะคะที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะจากหกสิบเอ็ดประตูนะคะ นะคะเดี๋ยวพาดูเหลือแค่นี้ค่ะเหลือแค่นี้จริงๆเดี๋ยวพาดูด้านหน้านะคะ ความหนาของกำแพงเมืองเนี่ยกล้าตีว่าประมาณสามเมตรได้เนาะ สามเมตรเศษๆด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ ปัจจุบันเขาก็มาเสริมเสริมเสริมอิฐนะคะเพราะว่าของเก่าก็อาจจะ พังลงมาบ้างอะค่ะเขาก็เสริมเสริมเข้าไปนะคะ แต่ว่าก็ยังเหลือสัดส่วนที่สมบูรณ์อยู่นะคะ นะคะ สำหรับความสูงนะคะจากพื้น จด หน้าจั่วนะคะประมาณ สองจุดห้า เมตรนะคะความกว้างจากซ้ายไปขวาประมาณสองเมตรความลึกนะคะ ประมาณสามเมตรนะคะถ้ากะด้วยสายตานะคะเพราะฉะนั้นกำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเราเทียบได้เลยนะคะว่าความหนาประมาณสามเมตรเนี่ยค่ะจากจากจากเนี่ยนอกกำแพงตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นนอกกำแพงเมืองนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านในกำแพงเมืองนะคะสมัยก่อนก็ให้ชาวบ้านเดินทางเข้าออกกันได้นะคะ กำแพงช่องกุดเนี่ยจะมีอยู่ รอบทั้งสี่ทิศของกำแพงเมืองเลยนะคะ อันนี้น่าสนใจ สวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะเสียงอาจจะเจียวจ้าวนิดนึงนะคะเพราะว่า ประตูช่องกุดนี้อยู่ในโรงเรียนนะ <laughs> โรงเรียนหอรัตนชัยนะคะ เนี่ยค่ะก็ปัจจุบันก็จะเหลือแค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะดู เนี่ยค่ะเขาก็จะมีเขียนไว้นะคะอธิบายนะคะอธิบายว่าประตูช่องกุดนี้นะคะเป็นช่องกุดหนึ่ง หนึ่งที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันอยู่ในวัดรัตนชัยลักษณะเป็นช่องโค้งปลายแหลมกว้างสองเมตรสูงสองเมตรห้าสิบนะคะซึ่งเป็นขนาดพอคนเดินเข้าออกได้ ประตูอยู่ทางด้านตะวันออกของช่องกุดเดี๋ยวกันนะ ได้ทางตะวันออกของช่องกุดนี้มีป้อมตั้งอยู่ด้วยคือป้อมหอราชคฤห์นะคะ นะคะปัจจุบันเหลือแค่นี้เอง ปัจจุบันเหลือแค่นี้เองนะหนึ่งในหกสิบเอ็ดประตูถ้าใครสนใจมาเที่ยวก็มาเที่ยวชมได้นะคะมาเที่ยวชมได้นะ ก็จะเหลือแค่นี้แหละ เนี่ยค่ะ ประตูช่องกุดอันนี้ก็คือ นี่คือ Amazing อยุธยาอีกที่หนึ่งเนาะอันซีนเนาะเพราะว่าน้อยคนที่จะได้มาเนาะเพราะว่าเขาไม่รู้จักกันว่าอยู่ตรงไหนนะ นะคะ นะคะ ไปจั่วแหลมเนาะ สูงสองเมตรห้าสิบกว้างสองเมตรลึกประมาณสามเมตรนะคะลึกประมาณสามเมตรนะคะสมัยก่อนคนโบราณเขาก็ใช้เดินทางเข้าออกกันนะคะระหว่างข้างนอกกับข้างใน ในเมืองนะคะ อันนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นภาพเนี่ยดินเก่าๆอิฐเก่าๆอิฐเก่าเลย นะคะ มีอยู่แค่นี้จริงๆค่ะมีอยู่แค่นี้จริงๆมีอยู่แค่นี้จริงๆนะ นะคะ นะคะข้างหลังสีฟ้าก็จะเป็นอาคารเรียนของพวกเด็กๆนะคะ วันนี้วันจันทร์ <laughs> ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็จะเงียบหน่อยนะคะ นะคะ ตัวเลยจากช่องกุดไปอะฮะก็จะเป็นบ้านคนแล้วเป็นป่ากงป่ากล้วยซึ่งสมัยก่อนคงไม่ใช่เป็นลักษณะนี้อาจจะเป็น ริมแม่น้ำหรือว่าอะไรสักอย่างเป็นตลิ่งอะไรอย่างเงี้ย อืม ตอนนี้เอ่อ วิวทิวทัศน์มันก็เปลี่ยนไปเนาะ นะคะให้ดูอีกรอบนึงนะจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ เดินเข้าเดินออกกันนะคะหนึ่งในหกสิบเอ็ดประตูนะคะ ปกติประตูช่องกุดเนี่ยเขาจะมีทั้งสี่ทิศนะรอบกำแพงเมืองเลยค่ะรอบกำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะ ปัจจุบันก็เหลือแค่แค่หนึ่งเดียวเนาะเหลือแค่หนึ่งเดียวเดี๋ยวจะให้ออกไปดู ไกลๆเนาะจะได้เห็นว่าช่องกุดหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ นะคะประตูเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นช่องโค้งปลายแหลมนะคะ กว้างสองเมตร สูง สองจุดห้า เมตรยาวประมาณสามเมตรลึกประมาณสามเมตรนะคะ นะครับบอกว่าใครอยากรู้กำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยานะก็มาดูที่ช่องกุดได้นะว่ามีความหนาเท่าไหร่ก็หนาประมาณเท่าช่องกุดนี่แหละ อ่าดูเนาะ เนี่ยค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสวัสดีค่ะไกด์ก๊อต พี่มาอยู่ช่องกุดพี่มาอยู่ช่องกุด พี่มาอยู่ช่องกุด โอเคเนาะ เห็นโดยละเอียดแล้วเนาะเพราะว่า ก็ไม่รู้จะโชว์อะไรเพราะว่ามันมีอยู่แค่นี้ <laughs> มีอยู่แค่นี้อย่างที่เห็นนะคะไม่รู้จะแผนภาพไปทางไหนก็วนอยู่ในนี้แหละค่ะก็พามาดูคร่าวๆเนาะถ้าใครมีโอกาสนะคะแล้วก็มีเวลาเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดหรือไม่ใช่วันหยุดก็ได้ก็มามามาชมได้เนาะ อยู่โรงเรียนอะไรหอรัตนชัยนะคะเข้ามาทางวัดนะคะ วัดรัตนชัยค่ะหรือหอรัตนชัยอะไรประมาณนี้ค่ะอยู่ตรง ใกล้ๆกับป้อมเพชรนะคะ นะคะหรือวัดสุวรรณดารารามใกล้ๆกันนะคะถามเข้ามาได้ถามเข้ามาได้ ถามเข้ามาได้นะคะว่าอยู่ตรงไหนนะคะแต่อยู่ในในวัดนะคะแล้วก็ในวัดก็จะมีโรงเรียนนะคะแล้วก็เดินเข้าลงทางโรงเรียนมานะคะตรงสีฟ้าเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะอาคารสีฟ้าอาคารเรียน เขาทำถามเข้ามาว่าช่องกุดอยู่ที่ไหนนะคะ แอดมินคะแนวกำแพงรอบเมืองที่ยังสมบูรณ์ไม่เหลือแล้วค่ะจะมีเหลือแค่จริงๆที่แอดเห็นกระตาเนาะตรงวัดหน้าวัดยานเสนจะเหลืออยู่ประมาณสัก เอ่อ ห้าหกเมตรได้มั้ง สูงก็ประมาณสัก ไม่ถึงสองเมตรอะสูงเท่าแอดอะเหลือแค่ตรงนั้นนะคะกำแพงเมืองที่สมบูรณ์นะก็ถือว่าไม่สมบูรณ์หรอกมันก็ก่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าขับรถผ่านนะเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูเออมีคนถามมาหลายคนแล้วว่าอืมกำแพงเมืองของคุณอยุธยาที่สมบูรณ์เนี่ยมีไหมมันจะเหลืออยู่หน่อยนึงเหลือหน่อยนึงจริงๆหน่อยนึงจริงๆเดี๋ยวคุณเห็นคุณจะตกใจ หน่อยหน่อยนึงจริงๆมันเหลือแค่นั้นอะนอกนั้นก็จะเป็นอยู่ใต้ดินหมดนะคะ อยู่ใต้ดินแล้วก็กลบฝังไปหมดนะคะเหลือแต่ฐานรากเนาะ เหลือแต่ฐานรากเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวถ้าแอดว่าเดี๋ยวแอด แอดขับไปดูดีกว่าเออเดี๋ยวดูไลฟ์หน้าก็ได้เนอะว่า กำแพงเมืองอยุธยาเนี่ย เหลือแค่ไหนบ้างน่าจะเหลือแค่ตรงวัดยานเสนนะที่ที่แอดเห็นชัดเจนนะขับไปผ่านมาผ่านไปมันก็ อยู่ตรงนั้นแหละ อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูแล้วกันโอเคงั้นเดี๋ยวถ้าใครเพิ่งเข้ามาเนาะไปดูย้อนหลังได้นะคะว่าประตูช่องกุดเนี่ย มีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนาะปัจจุบันก็เหลือแค่หนึ่งประตูจากหกสิบเอ็ดประตูนะคะประตูช่องกุดเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะมีอยู่รอบกำแพงเมืองเลยนะคะทั้งสี่ทิศเลยนะคะให้คนเดินเข้าเดินออกได้นะคะปัจจุบันเหลือแค่หนึ่งประตูที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะแล้วก็เหลือแค่หนึ่งประตูจริงๆนะคะนอกนั้นก็ไม่มีแล้วนะคะ เหลือแค่ตรงนี้นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจยังไงก็มาเที่ยวได้เนาะมาเที่ยวได้อันนี้ก็เป็นอันซีนของอยุธยาอีกอันหนึ่งซึ่งหลายคนก็ยังไม่ทราบว่ามีประตูช่องกุดแบบนี้จริงๆนะมันมีจริงๆมีจริงๆมีจริงๆประตูช่องกุดนะคะโอเคงั้นแอดขอจบไลฟ์แค่นี้ละกันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์หน้านะคะเดี๋ยวแอดจะพาไปดูอะไรเดี๋ยวค่อยติดตามดูแล้วกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ